ยังเมาไม่พอแม้มรณาและเพราะเรายิ้มยืนประพันธ์สุนทรผู้ชินบูราครับอยากยืนอยากขอแค่คนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนและสติมีไร อเดชลงอารมณ์แผ่วละมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีมาลันดีสีทองก็มีมาลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามและจะนำเราไปและสู่ภาวะที่รำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรายเหงาก็ช้าง อ้างว้างก็สิงถูกทิ้งก็ลีโอ หัวใจคลาสสิกส่งเสียงดังชีเว อารมณ์ในโลกของแอลกอฮอล์ตัวเล็กยังเมาไม่พอแม้มรณาและเพราะเรายิ้มยืนอาการสนทรผู้ชินบู